อ่ะข้อนี้ ไม่ใช่ปฏิกิริยาระหว่างกรดเบสกรดเบสเนี่ยมี มีสามคนนะมีอาร์เรเนียสก็คือ ให้โปรตอนกับให้ไฮดรอกไซด์เบิร์นสเตดลารีคือ ให้หรือรับ โปรตอนส่วนลิวอิสก็คือ ให้หรือรับ คู่อิเล็กตรอนนั่นเองเนาะให้เป็นคู่นะคู่อิเล็กตรอนก็คือต้องเป็นสองตัวนะครับ ทีนี้ก็ถามข้อไหนไม่ใช่กรดเบสสังเกตอันนี้อันแรกเลยนะ น้ำรับโปรตอนมาจากตัวซ้ายถูกไหมครับงั้นข้อนี้ใช่ อันนี้น้ำให้โปรตอนกับตัวซ้ายก็ถือว่าใช่มีการให้มีการรับเนี้ยตรงกับเบิร์นสเตดลารีอันนี้กรดกับเบสเห็นไหมครับกรดอะซิติกแอมโมเนียกรดอะซิติกให้โปรตอนกับแอมโมเนียกลายเป็นแอมโมเนียมก็ใช่ อันนี้เนี่ยเหมือนจะให้เนาะเนี่ย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ โซเดียมเนี่ย มีหนึ่งวาเลนซ์ถูกไหม ส่วนไฮโดรเจนเนี่ยมีบวก ก็เลยให้ครับแต่ให้สองทีเอามาจากสองอะตอม นะ ไม่สิไม่ใช่ให้สองทีให้ทีเดียวแต่ให้สองอะตอมของ โปรตอนเนี้ย เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะจะได้เป็นไฮโดรเจนอย่างนี้ แล้วมันก็รวมตัวกันเป็น เกิดพันธะโคเวเลนต์กันอันนี้เป็นรีดอกซ์นะไม่ใช่ปฏิกิริยาระหว่างกรดเบสนะครับ เป็นไฟฟ้าเคมีนะครับตอบข้อสี่